สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาเดินดูสำรวจเนาะสำรวจดูต้นไม้ที่ เพาะชำไว้นะครับ ก็มีไม่มากครับ ก็ประมาณ สองสามอย่างเนาะก็มีพลูด่างมี ต้นฟิโลเนาะฟิโล มีก็มีฟิโลมายออายแล้วก็ฟิโลก้ามกุ้งเนาะ แล้วก็มี พลูนะครับพลูด่างต่างๆนะครับพลูงาช้างก็พลู ลายหินอ่อนเนาะที่เพาะชำไว้ได้ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วล่ะครับ นี่ครับปัญหานะครับ สำรวจไปสำรวจมาก็มาเจออันนี้นะครับต้นฟิโลต้นนี้นะครับฟิโลก้ามกุ้งอ่ะ ใบเขาขาดครับน้องเขาขาดออกจาก กระถางเนาะ ก็คงจะเป็นหนูแล้วครับหนูคงจะ มากัดไปแล้วนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ นี่ครับ โดนกัด ขาดแล้วครับ เหลือแต่ตอ ตรงนี้ก็หนูมันก็เยอะนะครับเนาะชุกชุม ไอ้ที่เราวางไว้ก็ เป็นที่ที่ ก็อาจจะเสี่ยงเนาะครับเสี่ยงต่อหนูเนาะหนูมากัดมาแทะได้ โดนไปต้นหนึ่งครับ โดนไปหนึ่งต้น ส่วน อันนี้ก็เป็นพลูบราซิลนะครับพลูบราซิลนี่ก็เพาะไว้ ก็เกือบอาทิตย์แล้ว ก็จะมีพวกที่ อบ ควบแน่นไว้อยู่นะครับก็มีพวก หงสานะครับหงสาแล้วก็เป็น มรกตนะครับมรกตมรกตใบโพนะครับ ต้นหนึ่ง ก็มีไม่มากครับก็ค่อยๆ ทยอยไปเนาะทยอยเก็บเก็บสะสมเนาะ ก็ ทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไป ค่อยๆเก็บไปเนาะครับเนาะ ก็ ดูใบเขาก็สวย สวยก็น่ารักเนาะเป็นพวกสายฟิโลนะครับตรงนี้ ก็ไปเจอที่หลังบ้านนะครับก็เลยได้ ตัดเขามาเพาะชำไว้เนาะ เอาไว้ขยายเนาะให้ได้เยอะๆเป็นไม้สวยงามนะครับไม้ตรงนี้ก็ไม้ฟอกอากาศ ก็ถัดมาก็ไอ้ที่คุมควบแน่นไว้เนี่ยครับ ก็เป็น เสน่ห์จันแดงนะครับ ที่ ทดลองนะครับ ทดลองผ่าผ่าหัวเนาะ ผ่าหัวผ่าตาเนาะครับเนาะ ก็มาเพาะไว้ตรงนี้ในกระถางเนี่ย ดูครับดูครับ เห็นไหมอันนี้เพิ่งได้สิบแปดวันนะครับ เห็นไหมจะมีหน่อ งอกออกมาแล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม หน่อเขานะครับ หน่อเขาเริ่มออกมาแล้วครับอันนี้สิบแปดวันนะ นี่ผมทำไว้สิบแปดวันแล้ว จะรออีกสักอาทิตย์กว่าๆนะแล้วผมก็จะได้ เปิดออกมาดูว่าเขาจะ แตกยอดออกมายาวขนาดไหนแล้ว ก็ออกดีครับออกดี ก็มีประมาณ สิบ สิบกว่านะครับ สิบกว่า สิบกว่าตานะครับที่ที่ ชำไว้เนาะ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ดูเนาะ ส่วนในเจ้าตัวฟิโลที่โดนหนูกัดไว้นี่ก็ ก็คงไม่ตายเนาะครับเนาะ ก็คงไม่ตายหรอกเนาะไม่มีใบก็คงอยู่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะทำคลิปสั้นๆ เอาไว้คลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตใหม่ให้ให้ดูนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม